ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม UFC นะครับ เกมนี้เป็นเกมแห่งนักสู้จากค่าย เอ ไอ Sport อีกค่ายนี้เป็นค่ายที่ทำเกมดีที่สุดแล้วครับ ไปลุยกันเลยไป Quick Fight ค่ายนักมวยจากทั่วโลก โอ้โห นี่มัน status มันต่ำจังวะ เหมือนเราได้เปรียบเยอะมากเลยอะ ไม่อยากเล่นเลยอะ จริงๆอ้าวโนบิล่ามันอาจจะอยู่ที่ชั้นเชิง เกมกีฬาอยู่ที่ชั้นเชิงนะครับ status อาจจะ ไม่ได้ มีผลกับอะไรมากมาย เอาเอาป้องอย่างเดียวเอาป้องป้องเอาป้องเอาป้องทำใหม่นะ จะไม่ต่อยเหรอโอ้โหโอ้โห โอ้โห ก้านคอไม่โดนจ้ะไอตัวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนเนี่ย สาย boxing อ่ะมันตั้งรับอย่างเดียวเลยอ๋อรับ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 โอ้โหฉากโอ้โหล็อกล็อกล็อกมามารับเหรอจ๊ะ ผมก็รับเป็น โอ้โหไม่อะไร รับเป็นคนเดียวเหรอ เอามาดิเอามาดิบุกมันดิบุกมันดิเอามาคัดเข้าไป ไอ้ เอามาตัดลำตัว ล็อกดิวะไม่เอาไม่ทำเลยปล่อยมัน ทีนี้ มัน เรียกว่ามัน มันต้องตายแบบรุนแรงแบบนี้แล้วมันเบาไป อ่าทำมาดิอ่าอ่าอ่าไม่ทำเหรอ เอ้าโห เอ้าอันนี้น่าจะเป็นนักมวยเหมือนกันนะเนี่ยฮะ หรือชั้นเชิงอะ เราขอหมัดเดียวครับขอหมัดเดียวโอ้โหวืด อะไรวะ เราขอหมัดเดียวโอ้โห อะไรวะเนี่ย เราขอหมัดเดียว หมัดนี้หมัดเดียวสุดลงไป ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษมากีฬานะใครชอบกด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็กดเข้าไปในเพจเกมคนเมืองครับกดเข้าไปครบ หนึ่งพัน user ที่ผมไลฟ์สดให้ดู